ไขความลับอาหารธรรมชาติที่ช่วยให้หลับง่ายผอมไวแบบที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยรู้ สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ มีงานวิจัยที่ได้มีการศึกษาจากคนจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น คน อายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเป็นคนที่สุขภาพดี และกลุ่มนี้เขาได้มีการติดตามผลต่อเนื่อง สิบแปด ปีค่ะ พบว่าคนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน จะมีภาวะของความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนลงพุง ความดัน น้ำตาล ไขมัน รวมถึงโรคเมตาบอลิกซินโดรมต่างๆค่ะ สูงกว่าคนที่นอนเกิน หก ชั่วโมงค่ะนะคะ คนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงน่ะจะมีภาวะของความเสี่ยงในโรคพวกนี้ค่ะ สูงกว่าคนปกติถึง หกถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ Why We Sleep นอนเปลี่ยนชีวิต ซึ่งเขียนโดยคุณแมทธิว วอลเกอร์ค่ะ เป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาแล้วก็ประสาทวิทยาศาสตร์นะคะ ชาวอังกฤษค่ะ ได้มีการศึกษาในเรื่องของวิทยาศาสตร์แห่งการนอน ก็ได้บอกว่าถ้าเราอะค่ะ นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมง เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง สัปดาห์ จะส่งผลนะคะ ทำให้น้ำตาลนะคะ เกิดการปั่นป่วนถึงขนาดกำหนดได้ว่าเป็นภาวะก่อนเบาหวาน แล้วก็อาการเนี้ยค่ะ อาการที่เรานอนน้อยเนี่ยจะส่งผลนะคะ ต่อฮอร์โมนของความหิว แล้วก็ฮอร์โมนของความอิ่ม จะทำให้เราเนี่ยหิว หิวบ่อย แล้วฮอร์โมนของความอิ่มก็ทำงานได้น้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามนะคะ ที่ควบคุมอาหารก็แล้ว ออกกำลังกายก็แล้ว แต่นอนไม่ดีค่ะ ก็ทำให้การลดน้ำหนักหรือการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากค่ะ และคำถามก็คือว่าจะทำยังไงให้เรานอนหลับดี เพราะว่าตอนนี้เรามีภาวะของความเครียดเยอะ มันมีวิธีค่ะ ถ้าจะบอกว่าอย่าเครียดก็คงยากเกินไป แต่มันมีวิธีที่ง่ายและได้ผลไวค่ะ นั่นก็คือการปรับการกิน เพราะว่าร่างกายเราอะค่ะถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนแล้วก็จุลินทรีย์ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายเป็นจุลินทรีย์ดีจำนวนเยอะๆค่ะ เขาจะไปส่งผลทำให้ระบบการเผาผลาญเราดีขึ้น ระบบภูมิคุ้มกัน สมอง อารมณ์ การนอนนะคะ น้ำมูก เอนไซม์ น้ำลายต่างๆค่ะ ดีขึ้น วิธีการที่เราจะทำให้เกิดจุลินทรีย์ดีจำนวนมากๆได้ก็คือว่าเราจะต้องส่งอาหารที่มีกากใยไฟเบอร์ลงไปเลี้ยงเขาค่ะ อาหารที่มีกากใยไฟเบอร์ส่วนใหญ่จะอยู่ในอาหารธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ขัดสีถั่ว หรือว่าพวกผักผลไม้ต่างๆ กลุ่มนี้ค่ะจะมีกากใยไฟเบอร์ลงไปเลี้ยงจุลินทรีย์ดี เมื่อเรามีจุลินทรีย์ดีจำนวนเยอะๆค่ะ เช่นเรามีเลคโตบาซิลัสพาราเคซาอิเนี่ย เขาก็จะช่วยค่ะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีฮอร์โมน หรือมีสารค่ะ เซโรโทนิน ซึ่งสารเซโรโทนินตัวเนี้ย ถ้าร่างกายมีออกมาเนี่ยจะช่วยทำให้เรามีความสงบนะคะ เราคลายความเครียด แล้วยังเป็นตัวเนี้ยค่ะ เซโรโทนินเนี่ยเขายังเป็นสารตั้งต้นค่ะ ของการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการนอน เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรามีการนอนดีนะคะ ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญดีทำให้ร่างกายสามารถควบคุมฮอร์โมนของความหิวและความอิ่ม นั่นก็เลยทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานอนได้ดีค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ไวขึ้น เหมือนตัวอย่างที่พี่กุ้งเพิ่งลงไปอะค่ะ ก็คือว่านักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนเนี่ยกินอาหาร Plant Based Diet แค่หนึ่งอาทิตย์ค่ะ จากเดิมนะคะที่น้องคนนี้ค่ะ น้ำหนักเนี่ยไม่ลงเลย แล้วก็เป็นคนที่นอนไม่หลับ พอมาเข้าคอร์สค่ะพี่กุ้งแนะนำให้กิน Plant Based Diet ก่อน ปรากฏว่าหลังจากกิน Plant Based Diet ไปประมาณ สาม วันค่ะ หลับดีหลับยาวเลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ เจ็ด วันนั่นก็คือว่าลดน้ำหนักได้ สามจุดสาม กิโล เอวเนี่ยลดลงไป สองจุดแปด นิ้ว สะโพกต่างๆลงไปแบบเยอะมากเป็นนิ้วๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่โทรมมีแรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอะค่ะที่อยากให้การลดน้ำหนักเป็นเรื่องง่ายทำให้เราสามารถลดหุ่นได้ไวสุขภาพดี แล้วที่สำคัญทำให้เรานอนดีค่ะ พี่กุ้งแนะนำเลยนะคะว่าลองกลับมาในเรื่องของการกินอาหารจากธรรมชาติค่ะนะตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ ซึ่งจะสอนนะคะในเรื่องของการกินอาหาร Plant Based Diet แล้วก็การทำ ไอ เอฟ แบบถูกวิธี รวมไปถึงค่ะ จะมีการสลับสูตรไปกินในเรื่องของ Low Carb High Protein เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันต่างๆ ได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าไปกินข้าวกับเพื่อนได้นะคะ เทคนิคต่างๆ รวมเบ็ดเสร็จเลยค่ะ อยู่ในคอร์สคอร์สนี้ แล้วตอนนี้พี่กุ้งมีการจัดเป็นแพ็กเกจค่ะ ก็คือว่าควบคู่ไปกับการ coaching ตัวต่อตัวด้วย เพื่อให้นักเรียนค่ะได้รับผลลัพธ์ที่ไวที่สุดนะคะ ถ้าใครสนใจนะ สามารถที่จะติดต่อขอรายละเอียด แล้วก็รับราคาพิเศษได้ที่ทางไลน์นะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอททั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆอย่างเงี้ยมาบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ